ขาตั้งมือถือที่แปลงเป็นไม้กันสั่นและไม้เซลฟี่ได้ เป็นไม้กันสั่นแบบมอเตอร์แกนเดียว ใช้ง่ายไม่ซับซ้อน ไม่ต้องให้ใครสอนเนี่ยก็สามารถทำเองได้ ช่วยให้กล้องไม่เอียงเวลาถ่ายวิดีโอ และช่วยให้ถือจับได้ถนัดมือ จะก้มจะเงยหรือหันซ้ายขวาเนี่ยเขาก็จะไปตามมือเลย ขาตั้งเมื่อกางออกมาเนี่ยจะสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรและขาจะมีความกว้างกว่ารุ่นทั่วไปทำให้ล้มยาก มีรีโมทในตัวที่สามารถถอดออกมากดถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอได้จากระยะไกล และยังสามารถปรับแนวตั้งแนวนอนผ่านปุ่มบนรีโมทได้อีกด้วย มีไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็กที่สามารถถอดออกมาถือส่องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ หรือจะติดตั้งเข้าไปที่ด้านข้างของมือถือแบบนี้ก็สามารถทำได้ เป็นไฟสีส้มที่สามารถปรับความสว่างได้ สาม ระดับ ทั้งมอเตอร์ไม้กันสั่น รีโมท และไฟ แอล อี ดี จะมีแบตเตอรี่ในตัวที่สามารถชาร์จแยกจากกันได้ผ่านสาย Type C เมื่อพับเก็บแล้วจะมีขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ แค่มีขาตั้งเล็กๆแค่นี้ก็สามารถออกไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปเที่ยวคนเดียวได้แบบไม่ต้องง้อใคร ขนาดเล็กพกพาง่าย ราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ AIMAN Studio ได้เลยนะครับ